เมื่อคณะสงฆ์จากกรุงศรีอยุธยาเดินทางถึงลังกาทวีปเหล่าพระสงฆ์แห่งสยามประเทศได้สักการะรอยพระพุทธบาทด้วยศรัทธาจิตที่รำลึกนึกถึงคุณแห่งพระสมณโคดมองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าณเขาสุมนกูฏแห่งลังกา
ถือเป็นกุศลโดยแท้ ที่พวกเราเดินทางรอนแรมข้ามน้ำข้ามทะเลฝ่าขุนเขาป่าดงพงไพรมาอย่างยากลำบาก จนได้มาสักการะรอยพระพุทธบาท ซึ่งเป็นตัวแทนแห่งพระพุทธองค์ยังที่แห่งนี้ ประเสริฐนักแล
นมัสการพระคุณเจ้า พวกท่านมาจากที่ใดกันเล่า ดูพวกท่านช่างมีจิตศรัทธาอันแรงกล้า และท่าทีช่างปิติเป็นยิ่งนัก เมื่อได้สักการะรอยพระพุทธบาทนี้
พวกเรานั้นมาจากกรุงศรีอยุธยา หมายใจมาเพื่อกราบสักการะรอยพระพุทธบาทยังสถานที่แห่งนี้
โอ้ มาไกลจากสยามเชียวหรือ เลื่อมใสเลื่อมใส ศรัทธาของท่านทั้งหลายช่างแรงกล้ายิ่งนัก
ด้วยรอยบาทพระศาสดา เป็นที่เลื่อมใสแก่พวกเรา ด้วยเป็นตัวแทนเป็นรอยจารึกถึงการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งพระพุทธองค์ ซึ่งในสยามประเทศหาได้มีไม่
พระคุณเจ้า อาตมาขอนำเรียนด้วยความเคารพ จากการสืบประวัติแห่งลังกาทวีป สืบค้นได้ว่า รอยพระพุทธบาทนั้น มีอยู่ถึง5สถานที่คือ 1. เขาสุวรรณมาลิก 2. เมืองโยนกบุรี 3. หาดทรายในลำน้ำมันทานที 4. เขาสุมนกูฏแห่งลังกานี้ และ 5. ณ เขาสุวรรณบรรพตในดินแดนสยาม
ถือเป็นข่าวดีอย่างที่สุด เห็นทีต้องเร่งกลับกรุงศรีเพื่อนำข่าวสำคัญครานี้แจ้งแก่พ่ออยู่หัวสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม เพราะพระองค์ทรงมีพระราชหฤทัยใฝ่ในพระพุทธศาสนาเป็นยิ่งนัก น้อมขอบพระคุณพระคุณเจ้าเป็นอย่างมาก ที่แจ้งข่าวสำคัญแก่พวกเรา การรับรู้ในครานี้ อาจเป็นการค้นพบอันยิ่งใหญ่ ที่ประวัติศาสตร์สยามประเทศจะต้องจารึก
สาธุพระคุณเจ้า ขอให้เป็นนิมิตหมายที่ดีแห่งเราชาวพุทธเถิด พุทธบารมีจะเด่นล้ำขจรไกลไปทั่วสากลโลก ถือเป็นเรื่องที่สุดประเสริฐโดยแท้